มีเพลงหนึ่งครับที่พี่บิ๊กไป feat กับ
ฮะ
KJ
อ๋อ KJ ครับครับ
ในเครดิตเนี่ยมันจะมีอันหนึ่ง
อ่า
Whistle ใช่ไหมที่มีพี่โมสมาผิวปาก
อ่า ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ทำไมคุณถึงเอาพี่โมสมาผิวปากเพียงแค่นั้น
แล้วโมดผิว ใช่โมดผิวปากดี
<laughs> จริงเหรอดีกว่าคนอื่นยังไงอ่ะ
ใช่ก็ เลย ไม่ใช่ดีกว่าคนอื่นยังไงหาใครคนอื่นไม่ได้
<laughs> ร่างกายไม่มีใครผิวปากได้
คือ มันเป็นเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือตอนนั้นน่ะโมดมาเที่ยวที่คอนโด ก็เลยเปิดเพลงนี้ให้ฟังแล้วก็ถามไอ้มดเนี่ยคือตรงเนี้ยมันจริงๆแล้วมันมีแบบมันมีที่ว่างอยู่
อืม
เออพี่อะหาเสียงผิวปากอยู่เองผิวปากเป็นปะแล้วมันก็บอกโหได้ดิพี่มันก็ผิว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 โหเฮ้ยผิวดีนี่หว่า
<laughs> เออใช่เลยคนนี้เลย
ทาครีมอะไรทำไมผิวดีขนาดนี้
<laughs> ไม่ใช่
อันนั้นผิว
เฮ้ย ผิวปากดีคือน่าจะมีเอาจริงๆนะอ่ะฝากถึงไททศด้วยนะเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งที่ให้มดผิวปากด้วย
เออ
พี่ว่า work
ไม่ต้องเอาดีด้านเสียงแอนนาแล้วแอนนาชวนชื่นไม่
เออ
เออผิวปากผิวปาก
ต้องแล้วผิวอย่างเดียวโอเคครับ
นั่นแหละผมก็เลยใช้ เสียงโมดเนี่ยครับในการเอามาวางในเพลงนี้เป็นเสียงผิวปาก
นี่แล้วก็ให้เครดิตเขาด้วย
ใช่ใช่ใช่
นี่เขาออกไปนี่
รู้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยมั้ง
ออกทีมนี้ <laughs> ไม่รู้ตัวด้วยวะเนี่ยป่านเนี้ย นี่แฟนคลับมาเจอได้ขอเขาผิวปากกันกระหน่ำเลยนะหลังจากเนี้ยให้ผิวปากอย่างเดียว
เออเออ